แคร์คอนเนอร์ร่วมห่วงใยโดยโรงพยาบาลสมิติเวช คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องของมะเร็งปากมดลูก HPV ที่เดี๋ยวนี้พูดกันเยอะมากๆแล้วหลายๆคนก็ตกอกตก,ตกใจกันไปใหญ่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคะ่ะนายแพทย์บุญแสงวุฒธธิพันธ์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาวะการมีบุตรยากและผ่าตัดผ่านกล้องทางนะรีเวชค่ะสวัสดีสสดค่ะคุณหม<น>อคะ HPV คือใครคะครับ ในปัจจุบันนี้เรามีการพิสูจน์แน่ชัดแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากเชื้อ HPV เชื้อ HPV นี่นะครับก็คือจะเป็นเชื้อที่ติดบริเวณผิวผิวผวของร่างกายไม่ได้เข้ากระแสเลือดนะครับ95%เนี่ยจะติดต่อกันโดยมีเพศสัมพันธ์5%จะติดต่อกันโดยผิวหนังที่สัมผัสกันนะครับเพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าร่างกายเรานี่ยนะครับเมื่อได้รับเชื้อตัวนี้แล้วเนี่ยร่างกายสามารถกําจัดออกไปมากกว่า90%เ oh. หลืออีกไม่ถึง10%นะครับที่สามารถทําให้มีการเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ปากมดลูกแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นมะเร็งปากมดลูกใช้เวลาเกือบ10ปีนะครับโอ้โห oh, oh. ฟังแล้วค่อยสบายใจขึ้นเยอะเลยคุณหมอเาะแสดงว่า พวกเราที่เป็นผู้หญิงโดยทั่วๆไปสามารถกําจัดได้อยู่แล้วครับทีนี้เราจะมีตัวบอกไหมคะคุณหมอว่าจะกําจัดได้หรือไม่ได้ครับตอนนี้อาการเช็คมะเร็งปากมลูกเนี่ยนะครับก็สามารถนําเซลล์นะครับไปดูว่าเซลล์นั้นผิดปกติไหมขนาะเดียวกันก็สามารถเอาเซลล์นั้นไปพิสูจน์ว่ามีเชื้อ s p v หรือเปล่านะครับ HPV ที่ทําให้เป็นมะเร็งปากมลูกเนี่ยจะเป็น HPV ที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปีนะครับนอกจากจะตรวจว่ามีเซลล์ผิดปกติหรือเปล่านะครับเมื่อตรวจพบว่ามีเซลล์ผิดปกติ การรักษาเริ่มแรกก็ะ<อ>จะได้ให้ผลร้อยเปอร์เซนต์เลยนะครับว่าไม่กลายเป็นมะเร็งปากมะลูกนะครับเลื่องสามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติในเรื่องของความเสี่ยงสูงทราบไปแล้วความเสี่ยงต่ำนี่ยังไงคะจะเป็นโรคเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่ง<อ>ที่เป็นโรคหมันไก่แต่อันนี้นี่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงที่จะทําให้เกิดเป็นมะเร็งปากมะลูกนะครับเชื้อ HPV นี่เหใช่ครับใช่ครับนี่คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำใช่ครับเราจะมีวิธีการป้องกันได้บ้างไหมคะหมอวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือพยายาม มีคู่นอนให้น้อยที่สุดนะครับอันที่2ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่สมบุกสมบันะนะครเช่นการสูบุหรีอะไรต่างๆก็เป็นอันหนึ่งที่ทําให้ได้รับ s p v ได้มากขึ้นและเป็นบริงความรุนแมากขึ้นเช่นเดียวกันตอนนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีเทคโนโลยีนะครับก็คือว่าเราสามารถฉีดวัคซีน HPV คนไข่ก็จะท่านสตรีก็จะมีภูมิต้านทานต่อเชื้อ HPV ตัวนี้นะครับ ในปัจจุบันวัคซีนที่ผลิตยอยู่เนี่ยก็จะป้องกันเบอร์16และเบอร์18ได้ถึง70เพราะฉะนั้นถ้นท่านสตรีที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วป้องกันแล้วก็จริงก็ยังคงจะต้องมาเช็คมะเร็งปากมดลูกเพราะยังเหลืออีก30ที่ต้องดูแลนะครับถ้าอย่างนั้นเรามาดูว่าวัคซีนนี้เขาฉีดกันยังไงปกติเราจะฉีดสัก3ามเข็มนะครับ พอฉีดสามเข็มใช้เวลาประมาณ6เดือนออนะครับพอเดือนที่7ก็จะมีภูมิในการที่จะป้องกันได้เต็มที่นะครับภูมินี้ก็จะอยู่ประมาณ5ปีทีนี้าก,การฉีดเนี่ยนะคะคุณหมอคะอายุที่เหมาะแก่การฉีดถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือควรจะฉีดก่อนที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชือ้อ,อก็คือก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ใช่ครับออนะครับ มีหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็เริ่มฉีดเมื่อเด็กอายุน้อยนะครับของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอายุ9ขวบ11ขวบอะไรนี้ก็แนะนํามาฉีดแล้วสมมติคุณผู้ชมนะคะ ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะก็มาฉีดได้เลยถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตามว่านีดีครับไม่เป็นหายนครับแล้วผลการตอบสนองภูมิต่างๆก็ถือว่าได้ผลดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วแต่ไม่ตรวจพบเชื้อนี้จะมาฉีดได้ไหมคะถ้าเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยอยากจะให้รับคําปรึกษาจากสูตินารีแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่นะครับ ว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงและผลการรักษาการฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงนะครับก็เกี่ยวกับการป้องกันนะครับคุณผู้ชมคะหลายหลายครั้งที่หนุยเรียนคุณผู้ชมว่าเมื่อมีข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพออกมาโรคร้ายๆต่างๆออกมา เรามักจะตกอกตกใจกันนะคะคคแต่สุดท้ายแล้วขอให้ตั้งสติค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็พูดคุยนะคะกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกับที่หนุ่ยได้นำม,มามอบให้กับ,ค,บคุณผู้ชมในวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับนายแพทย์บุญแสงวุฒิพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาวะการมีบุตรยากและผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชค่ะขอบพระคุณคุณหมอบุญแสงค่ะฟังคุณหมอวันนี้นะคะในรายการแล้วก็หายใจทั่วท้องค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่ายังมีคําถามที่อยากจะพูดคุยกับคุณหมอหรือว่าอยากจะฟังให้ลึกกว่าน,นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมาที่โรงพยาบาลสมิติเวชก็ได้ค่ะวันอาทิตย์ที่16มีนาคมคเขาจะมีการพูดคุยกันในเรื่อง HPV และมะเร็งปากมดลูกโทรมาลงทะเบียนกันสักนิดนึงนะคะที่027118000นะคะวันอาทิตย์ที่16มีนาคมค่ะคุณหมอก็มาให้ความรู้ในวันนั้นด้วยนะคะคเอาละค่ะตอนนี้เราไปพักสัก ช่วงหนงช่วงหน้ากูดแคร์มาดูแลชีวิตคุณค่ะ